เพลงรองของ BNK48 ในตำแหน่ง Next Girl ของการเลือกตั้งก็คือเพลง Kurumi To Dialogue ที่เป็นเพลงที่แพนด้าซึ่งเป็นตำแหน่งเซนเตอร์นั้นเลือกมาเอง เมื่อ 2 ปีก่อนหน้านั้น AKB48 ได้ลงเพลงรองใน YouTube และจัด Coupling Song Request Hour จำได้ว่า Kurumi To Dialogue เนี่ย เป็นเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงที่มียอดวิวสูง ในเพลงรองที่เอามาลงเลยก็ว่าได้ เช่นเดียวกับเพลงอย่าง First Rabbit หรือ Dare no Koto o Ichiban Aishiteru ที่ได้นำมาแปลเป็นเพลงของ BNK48 แล้วนั่นเอง เนื่องจากเพลงนี้เป็นเพลงรอง ผมจึงหาข้อมูลไม่ค่อยได้ เลยอาจจะต้องมุ่งตรงไปที่ความหมายของเพลงเพียงแค่อย่างเดียว Kurumi To Dialogue เนี่ย เป็นเพลงรองจากซิงเกิลที่ 19 ของ AKB48 ชาโนะจุนบัง ซึ่งถ้าไม่นับซิงเกิลที่ 10 โอโกเอะไดมอนด์ที่มีเป็นเพลงรองเป็นเพลงโอโกเอะไดมอนด์ของแต่ละทีมแล้วเนี่ย ซิงเกิลที่ 19 ชาโนะจุนบันเนี่ย เป็นซิงเกิลแรกเลยก็ว่าได้ ที่มีเพลงรองที่เป็นเพลงของทีมในซิงเกิล ซึ่งก็ได้แก่ทีม B เป็นเพลง Love Jump ที่มีคาชิวากิยูกิเป็นเซนเตอร์
あなたジャンプジャンプジャンプ道でジャンプジャンプ
ทีม K เป็นเพลง Alive ที่มีโอชิมะยูโกะเป็นเซนเตอร์
前見た俺の力尽きても。
และเพลง Kurumi To Dialogue ที่เป็นเพลงของทีม A โดยที่เวอร์ชั่นของทีม A นี้นั้น จะเป็น double center ก็คือมาเอดะ อาซึโกะและตาคาชิ มินามินั่นเอง ไม่ต่างอะไรจากเพลง Dare no Koto o Ichiban Aishiteru เพลงนี้เป็นเพลงที่ต้องใช้ inner เช่นเดียวกัน ซึ่งก็ต้องทำการเต้นออกมาให้ดูน่าค้นหา ท่าเต้นดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ต้องจับจังหวะเพลงให้ดี เนื้อหาของเพลง Kurumi To Dialogue ดูแล้วเข้ากับ MV ซึ่งน่าจะสามารถอธิบายประกอบไปด้วยกันได้ งั้นก็จะพูดถึง MV กันก่อน MV นั้นจะมีการแบ่งอยู่ 2 ฝั่ง ตามออกมาให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ จะมี 2 ฝั่งที่เป็นสีขาวและสีดำ สีขาวเป็น member ใส่ชุดนักเรียน สีดำเป็น member ใส่ costume ของเพลงที่ดูออกเซ็กซี่ member ที่อยู่ในพื้นที่สีขาว เป็นเหมือนนักเรียนที่ต้องอยู่ในกฎระเบียบต่างๆ และสีดำเป็นเหมือนจิตใจในด้านตรงข้ามของสีขาว โดยแสดงถึงสิ่งต่างๆ ที่ปรารถนาที่จะทำหรือสิ่งที่อยากได้ เริ่ม MV ก็จะเห็น member ใส่ชุดนักเรียนอ่านหนังสือกันเรียบร้อย ก่อนที่จะเป็นฉากที่อัจจังปล่อยหนังสือ เมื่อถูกบางอย่างในจิตใจชักชวน เมื่อเราทำอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการทำแต่ต้องทำนานๆ คนเราก็จะมีความคิดแวบหนึ่งที่จิตใจเราจะคิดถึงสิ่งที่เราต้องการ เราจะเห็นทาคามินะฝั่งสีขาวที่เป็นเด็กสาวธรรมดา ถูกชักชวนจากสีดำที่เป็นเด็กสาวน่ารัก ซึ่งถ้าดูจาก MV แล้ว นั่นไม่ใช่เด็กสาวน่ารักธรรมดาแน่ๆ ในสิ่งที่ทาคามินะอยากเป็น ซึ่งก็มีบางที่บอกว่าตัวตนของทาคามินะที่เราเห็นเป็นเพียงเด็กสาวธรรมดา แต่เธอต้องการที่จะเป็นเด็กสาวน่ารักอีกด้วย ซีนแบบนี้มีอีกตรงที่อากิชะและโคจิฮารุที่กำลังตั้งใจเรียนถูกชักชวนโดยด้านสีดำ ซึ่งอากิชะนั้นเป็นเรื่องแต่งหน้า และด้านตรงข้ามของโคจิฮารุนั้นกำลังอ่านหนังสือแฟชั่นอยู่ โดยความที่สองคนนี้เป็นเมมสายแฟชั่น จึงเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งเหล่านี้ ที่เป็นสิ่งล่อตาล่อใจ อากิชะที่เป็นรุ่นน้องถูกดึงดูดเข้าไปก่อน แต่ว่าสุดท้ายโคจิฮารุเป็นคนจูงมือน้องเข้าไปซะงั้น มาริโกะด้านสีขาวที่กำลังอ่านหนังสือ ถูกล่อด้วยเพชรที่อยู่ฝั่งสีดำ แม้เธอจะทำเป็นไม่สนใจมันแล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถต้านทานมันอยู่ พวกเธอเหล่านั้นล้วนแพ้ให้กับสิ่งที่ปรารถนาในจิตใจ ซึ่งต่อจากนั้นจะเป็นของอาจังที่ทำท่าอึดอัด และรู้สึกถึงความต้องการความรัก แต่เธอเลือกที่ตัดใจกับมัน อันนี้ทุกคนก็น่าจะพอเดากันได้แหละ ว่าเป็นความหมายที่หมายถึงไอดอลที่ต้องตัดใจจากเรื่องความรัก สุดท้ายแล้ว MV นี้อาจจะเป็น MV สอนเด็กดีก็ได้ ถ้าเกิดเด็กดีเหล่านั้นต้องการที่จะน่ารัก และสุดท้ายอาจถูกสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนนิสัยของพวกเขา การแต่งหน้า การตามแฟชั่น เครื่องประดับหรืออัญมณี หรือแม้แต่ความรัก สิ่งที่ต้องการปรารถนาทำตามอย่างที่ผู้ใหญ่ทำนั้น อาจจะทำให้ตัวเองไขว้เขว และกลับมาทางเดิมอีกไม่ได้เลยก็เป็นได้ ด้านเนื้อเพลงของเพลง Kurumi To Dialogue ที่สามารถเอามาอธิบายรวมกับ MV ซึ่งใน MV นั้นสิ่งหลักๆแล้วก็คือเนื้อเพลงที่กล่าวถึงคุรุมิหรือวอลนัท ให้เราคิดว่าเปลือกของวอลนัทนั้นคือพื้นที่สีขาวใน MV และเนื้อในของวอลนัทนั้นคือพื้นที่สีดำใน MV ซึ่งการที่เพลงยกเอาวอลนัทที่มีเปลือกแข็งมานั้น แปลว่าเนื้อในที่อยู่ในเปลือกที่แข็งนั้น หรือสิ่งที่ปรารถนาที่จะทำนั้นเป็นสิ่งที่ยากที่จะทำลงไปง่ายๆ อาจจะเรียกได้ว่าการข้ามเส้นอะไรบางอย่างไป เหมือนใน MV ที่ member นั้นข้ามไปในฝั่งสีดำ ถ้าเราตีความเนื้อเพลงเพลงนี้แบบความรักโรแมนติก ก็จะมีความหมายว่า อย่ามาดูเปลือกนอกของฉัน เข้ามาดูในจิตใจก่อนสิ ซึ่งถ้าเป็นการตีความในสิ่งที่อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะ ก็จะมีความหมายว่าการอยากทำในสิ่งที่อยากลอง การทำในสิ่งต้องห้าม หรือการแหกกฎ แต่ถ้าเกิดตีความหมายตามเนื้อเพลงแบบลึกเข้าไปอีก ลึกเข้าไปอีก เพราะเนื้อเพลงหลายอย่างทำให้คิดถึงไปถึงเรื่องนั้นแล้วล่ะก็ ความหมายอีกอย่างหนึ่งของเพลงนี้ อาจจะหมายถึง การเสียความบริสุทธิ์ไปเลยก็เป็นได้ และนี่คือเพลง Kurumi To Dialogue ครับ
くるみ終わっら硬いからその中に何がある。